EXPLAINER เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง Podcast จาก workpoint today สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Explainer Podcast Podcast จาก workpoint today ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ Explainer ใน EP นี้เราจะพูดถึงคุณสรยุทธ สุทัศนะจินดา อดีตนักข่าวเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่จะออกจากเรือนจำในวันที่ 14 มีนาคมที่จะถึงนี้ เราจะย้อนกลับไปดูอีกครั้งนะครับว่าเขาทำผิดอะไรถึงกับต้องเข้าเรือนจำและทำไมเขาถึงถูกปล่อยตัวอย่างรวดเร็วจากเรือนจำทั้งที่ศาลตัดสินลงโทษจำคุกเขามากกว่า 6 ปี วันนี้ Explainer Podcast จะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดให้เข้าใจครับ คุณสรยุทธ สุทัศนะจินดาเรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับโดยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเกรดเฉลี่ย 3.8 ในปี 2530 หลังเรียนจบเขาได้งานทันทีครับ เป็นนักข่าวที่หนังสือพิมพ์ The Nation ในตำแหน่งนักข่าวสายรัฐสภา ก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆ ก้าวขึ้นไปเป็นหัวหน้าข่าวการเมืองในปี 2537 จากนั้นในปี 2540 ได้เลื่อนเป็นบรรณาธิการข่าว พร้อมทั้งจัดรายการวิเคราะห์ข่าวให้กับเนชั่นหลายรายการ นอกจากการวิเคราะห์ข่าวแบบเดี่ยวๆแล้วในช่วงที่ทำงานกับเนชั่นสรยุทธร่วมจัดรายการกับกนกรัฐวงศ์สกุล โดยความที่สองคนนี้อายุใกล้เคียงกันนะครับ คือกนกอายุมากกว่า 2 ปี และมีสไตล์การวิเคราะห์ข่าวที่แตกต่างกันชัดเจนทำให้สองคนนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมีเคมีที่เข้ากัน เมื่อปี 2546 ครับ คุณสรยุทธในวัย 37 ปีได้รับการติดต่อจาก BEC ให้ไปร่วมงานกันที่ช่อง 3 โดยต้องการให้สรยุทธเป็นพิธีกรหลักในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่จะออนแอร์ทุกวันในเวลา 6 นาฬิกา คุณสรยุทธตกลงและลาออกจากเนชั่นมาทำงานกับช่อง 3 เต็มตัว โดยในช่วงเช้าจันทร์ถึงศุกร์คุณสรยุทธจะจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง 3 แต่ช่วงดึกจะจัดรายการถึงลูกถึงคนทางช่อง 9 อสมท โดยมีคอนเซปต์ก็คือเอาสองฝั่งมานั่งคุยกันแลกหมัดกันตรงๆไปเลยว่าใครคิดอย่างไร โดยคุณสรยุทธจะเป็นตัวกลางคอยดึงจังหวะเบรกจังหวะและทำให้การสนทนาจบลงได้ตลอดรอดฝั่ง ซึ่งทั้งเรื่องเล่าเช้านี้และถึงลูกถึงคนได้รับความนิยมสูงมากนะครับเรตติ้งของรายการพุ่งกระฉูดยอดโฆษณาเข้ามาสู่ช่อง 3 และช่อง 9 อย่างมหาศาลและชื่อเสียงของคุณสรยุทธในตอนนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นนักข่าวที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของวงการนั่นทำให้วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2547 คุณสรยุทธตัดสินใจจดทะเบียนบริษัทของตัวเองชื่อบริษัทไร่ส้มจำกัดมีทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท คุณสรยุทธเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 99.99% โดยจะผลิตรายการเพิ่มอีก 2 รายการ ชื่อจับข่าวคุย ออนแอร์ทางช่อง 3 และรายการคุยคุยข่าว ออนแอร์ทางช่อง 9 จุดเด่นของคุณสรยุทธที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือการเล่าข่าวด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายครับ เขาจะหยิบจับข่าวที่เกิดขึ้น กลั่นกรองด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุด นำเรื่องยากๆมาย่อยให้ประชาชนนึกภาพออก นั่นทำให้เรตติ้งของเรื่องเล่าเช้านี้พุ่งขึ้นสูงที่สุดในช่วงเช้า ไม่แปลกนะครับที่คุณสรยุทธจะกลายเป็นคนข่าวที่ประชาชนเห็นหน้าบ่อยที่สุด เพราะนอกจากเรื่องเล่าเช้านี้ตอนเช้าในช่อง 3 ก็ยังมีรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ จับเอา 15 นาทีมาคุยกันในประเด็นสำคัญที่สุดของวัน สอดแทรกในช่วงข่าวเย็น และเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ออนแอร์ 11 น.ถึง 12 น. 15 นาทีคือเรียกได้ว่าจันทร์ถึงอาทิตย์ 7 วัน คุณจะเห็นหน้าคุณสรยุทธเสมอ สมภพรัตนวลีอดีตบรรณาธิการบริหารเนชั่นแชนแนลเคยเขียนทัศนะเอาไว้นะครับว่าคุณสรยุทธได้สร้างนิยามใหม่ให้กับวงการข่าวมากมาย เช่น การเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากข่าวเคร่งขรึมมาเป็นข่าวที่จับต้องได้ชาวบ้านเข้าถึง การหยอกล้อกับคนดูได้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพวกเดียวกัน ปฏิวัติราคาโฆษณาข่าวจากเดิมหลักหมื่นพอมีคุณสรยุทธวงการข่าวกล้าขายโฆษณาหลักแสน รายการฮาร์ดทอล์คคุยประเด็นตึงเครียดไม่มีใครทาบสรยุทธได้ หลายเรื่องที่มาจากรายการของเขาถูกภาครัฐนำไปแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง คุณสรยุทธไม่ใช่แค่นักข่าวแต่เป็นนักสังคมสงเคราะห์น้ำท่วมไฟไหม้ภัยพิบัติผู้คนนึกถึงคุณสรยุทธก่อนภาครัฐอีก สำหรับรายได้ของคุณสรยุทธนั้นเคยมีการประเมินนะครับว่าในช่วงปี 2552 เขาได้รับเงินขั้นต่ำปีละ 300 ล้านบาท และไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนคุณสรยุทธได้รับฉายาในวงการว่ากรรมกรข่าวพันล้าน ซึ่งขณะที่ชีวิตของคุณสรยุทธกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่สุดนั้น ก็มีดราม่าครั้งสำคัญครับ ในวันที่ 20 กันยายน 2555 เมื่อคุณสรยุทธในวัย 46 ปี ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ได้ชี้มูลนะครับว่าคุณสรยุทธได้ร่วมมือกับนางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด เจ้าหน้าที่ของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ทุจริตกรณีเงินโฆษณาเกินเวลาเป็นจำนวน 138 ล้านบาท รายละเอียดของปปช.มีใจความสำคัญนะครับคือในรายการคุยคุยข่าว ถ้าหากบริษัทไร่ส้มขายโฆษณาให้ลูกค้าเกินเวลาที่กำหนด ต้องจ่ายส่วนต่างให้อสมทนาทีละ 240,000 บาท อย่างไรก็ตามระหว่างวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2548 ถึง 30 มิถุนายน 2549 มีการโฆษณาเกินเวลาหลายครั้ง แต่นางพิชภาเอี่ยมสะอาด พนักงานอสมท ที่รับผิดชอบเรื่องการจัดคิวโฆษณา กลับไม่แจ้งเรื่องนี้ให้ผู้บริหารทราบแต่อย่างใด นอกจากนั้นนางพิชชาภายังได้รับเช็คจำนวน 6 ใบ สั่งจ่ายด้วยลายมือของนายสรยุทธเป็นจำนวนเงิน 730,000 บาท ซึ่งปปช.เชื่อว่าเป็นการมอบสินบนให้นางพิชชาภาเพื่อจะได้ไม่ต้องรายงานเรื่องเวลาโฆษณาเกินให้เบื้องบนได้รับรู้ ซึ่งผู้บริหารอสมทได้ตรวจสอบย้อนหลัง ปรากฏว่ารายการคุยคุยข่าวโฆษณาเกินเวลาไป ในเดือนกรกฎาคม 2549 ครับ ผู้บริหารอสมทได้เข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าบริษัทไร่ส้มรับโฆษณาเกินเวลาไปถึง 578 นาที คิดเป็นเงิน 138.79 ล้านบาท ซึ่งพออสมททวงถามเรื่องเงินมาที่บริษัทไร่ส้ม ก็จ่ายคืนให้อสมท พร้อมดอกเบี้ย 7.5% รวมเป็นเงิน 152.9 ล้านบาทครับ อย่างไรก็ตามแม้จะจ่ายเงินคืนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทางปปช.ต้องการเอาผิดบริษัทไร่ส้มจำกัด โทษฐานสนับสนุนพนักงานในหน่วยงานรัฐกระทำความผิด ซึ่งบริษัทไร่ส้มมีสรยุทธเป็นผู้ถือหุ้น 99.99% นั่นก็แปลว่าปปช.ต้องการมีบทลงโทษสรยุทธ สุทัศนะจินดานั่นเอง โดยในคดีนี้นอกจากสรยุทธแล้วอีกคนที่โดนรัฐเอาผิดด้วยเช่นกัน คือนางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานบริษัทไร่ส้ม โดยในกรณีเรื่องเงินลักษณะนี้ถ้าหากเป็นบริษัทเอกชน การจ่ายเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย อาจทำให้เรื่องยุติได้นะครับ แต่อสมทเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทำให้ทางกฎหมายกลายเป็นว่ามีความผิดทางอาญาด้วย ในข้อหาสนับสนุนพนักงานรัฐกระทำความผิด ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 ครับ ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาคดีไร่ส้ม สั่งจำคุกนางพิชาภา 20 ปี ส่วนสรยุทธและนางสาวมณฑาจำคุกคนละ 13 ปี 4 เดือน โดยไม่รอลงอาญา แต่ทั้งหมดขออุทธรณ์คดีต่อ โดยหลังจากมีคำตัดสินของศาลชั้นต้น สรยุทธประกาศยุติการทำหน้าที่พิธีกร เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับช่อง 3 และหลังจากนั้นเรื่องเล่าเช้านี้ก็เปลี่ยนพิธีกรหลักเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปี โดยนำพี่ภูพุ่มแก้วมาเป็นพิธีกรหลักคู่กับไลท์พิชยทัน แต่อยู่ได้สักพักเดียวก็เปลี่ยนมาเป็นไก่ภาสิทธิ์ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ คือเมื่อไม่มีสรยุทธความนิยมของเรื่องเล่าเช้านี้ก็ดิ่งลงอย่างชัดเจน มีโฆษณาถอนตัวออกมากขึ้น เรตติ้งข่าวช่วงเช้ากลายเป็นเช้านี้ที่หมอชิดจากช่อง 7 แซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี สรยุทธยังคงคิดถึงการทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนอยู่เสมอนะครับในวันที่ 29 ธันวาคม 2559 เขาตัดสินใจเปิดเพจของตัวเองชื่อสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวทำหน้าที่เล่าข่าวเป็นการส่วนตัวไม่อิงกับรายการหรือช่อง 3 ซึ่งเปิดเพจมาแค่ 1 เดือนมีคนแห่กดไลค์ถึง 300,000 คน คนดูคลิปมียอดวิวมากที่สุดในบรรดาเพจข่าวทั้งหมดในประเทศ วันที่ 29 สิงหาคม 2560 ศาลอุทธรณ์ประกาศยืนคำตัดสินของศาลชั้นต้นครับสั่งจำคุกนางพิชาภา 20 ปีส่วนสรยุทธและนางสาวมนทาจำคุกคนละ 13 ปี 4 เดือนโดยไม่รอลงอาญา แต่สรยุทธขอสู้ต่อที่ศาลสุดท้ายคือศาลฎีกา วันที่ 21 มกราคม 2563 ครับในที่สุดวันชี้ชะตาก็มาถึงศาลฎีกานัดอ่านคำพิพากษาและยังคงยืนยันว่าจำเลยทั้งหมดมีความผิดจริงโดยนางพิชาภาในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐโดนจำคุก 12 ปีบริษัทไร่ส้มโดนปรับเงิน 72,000 บาท ขณะที่นายสรยุทธและนางสาวมนทารับโทษจำคุก 6 ปี 24 เดือนศาลฎีกาอธิบายเหตุผลนะครับว่านายสรยุทธเป็นสื่อมวลชนอาวุโสแต่กลับกระทำผิดโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองทั้งๆที่ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวงการสื่อมวลชนจึงไม่มีเหตุให้รอการลงโทษและจำเลยทั้งหมดจะเข้าสู่เรือนจำทันทีหลังจากสิ้นสุดคำพิพากษา ในมุมมองของคุณสรยุทธได้อธิบายนะครับว่าบริษัทไร่ส้มโฆษณาเกินจริงแต่ไม่มีเจตนาจะทุจริตที่ผ่านมาไม่เคยมีการปกปิดใดๆและเงินที่จ่ายให้นางพิชาภาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการจ้างให้ช่วยโกงเงินรัฐแต่อย่างใดแต่พอเขาทราบว่าบริษัทไร่ส้มติดหนี้อสมท อยู่138ล้านบาทก็รีบชำระเงินคืนทันทีตั้งแต่ยังไม่เป็นคดีด้วยซ้ำ คุณสรยุทธพูดนะครับว่าแต่เมื่อมันชดใช้สิ่งที่เห็นว่าผิดไปแล้วไม่ได้ผมก็ยอมรับวันนี้ผมคงต้องติดคุกตามคำพิพากษาของศาลสูงสุด ความยากลำบากเดียวคือทำใจซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจะทำได้ขนาดไหนจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ที่จะทำความคุ้นเคยกับมันแต่ที่สุดผมก็ต้องยอมรับให้ได้ แม้จะต้องเริ่มต้นจากติดลบอยู่ในคุกตารางจุดต่ำสุดของชีวิตแต่ก็ได้เริ่มต้นซึ่งมันจะมีวันหนึ่งในที่สุดที่จะได้นับหนึ่งใหม่ขอบคุณทุกคนที่เจอกันก็เข้ามาจับมือให้กำลังใจ ไม่ได้เจอกันก็ส่งกำลังใจมาให้จนกว่าจะมีโอกาสพบกันใหม่ครับ คุณสรยุทธเข้าเรือนจำในวัย 54 ปีนะครับโดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าคุณสรยุทธได้รับการปฏิบัติเหมือนนักโทษคนอื่นๆอาหารมื้อแรกคือข้าวสวยกับแกงเผ็ดไก่ไม่มีการดูแลอย่างพิเศษจากราชทัณฑ์แต่อย่างใด ขณะที่ชีวิตในช่วงแรกคุณสรยุทธพยายามเรียนรู้ทักษะอาชีพเช่นไปเรียนการสอนทอดปาท่องโก๋เป็นต้น วันที่ 4 เมษายน 2563 ครับ เป็นช่วงที่ประเทศไทยมีการล็อกดาวน์กันแล้วจากภาวะโควิด -19 ทางกรมราชทัณฑ์จึงตัดสินใจใช้ความสามารถของคุณสรยุทธให้เป็นประโยชน์ โดยนำมาจัดรายการพิเศษที่ชื่อว่าเรื่องเล่าชาวเรือนจำ เป็นการเล่าข่าวเกี่ยวกับโควิดทั้งหมดจากโลกภายนอก รวมถึงบอกเล่ามาตรการของรัฐ เพื่อส่งสารให้ผู้ต้องขังทั่วประเทศ เกิดความเข้าใจนะครับว่าโควิดไม่ใช่โรคระบาดรุนแรงที่ติดเชื้อแล้วต้องตายทันที และที่สำคัญสามารถป้องกันได้ถ้ารักษาความสะอาดอย่างเพียงพอ ทางกรมราชทัณฑ์เผยแพร่เทปบางส่วนของเรื่องเล่าชาวเรือนจำออกไป ปรากฏว่าบนโลกออนไลน์แสดงความเห็นเป็นในทางเดียวกันนะครับว่าคิดถึงลีลาการเล่าข่าวของคุณสรยุทธ เมื่อเดือนสิงหาคม 2563 ในกฤษกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพรายงานนะครับว่าคุณสรยุทธได้รับการลดโทษตามสัดส่วนจากการพระราชทานอภัยโทษเนื่องในวาระวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 อย่างไรก็ตามการลดโทษที่คุณสรยุทธได้รับยังไม่มากพอที่จะปล่อยตัวเขาออกจากเรือนจำได้ แม้จะไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับแต่คุณสรยุทธกล่าวว่าผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะกำลังใจจากแม่ที่มองผมจากบนฟ้าเป็นการยืนยันว่าเขายังยืนหยัดอยู่ได้ไหว วันที่ 15 ตุลาคม 2563 ครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวนะครับว่าปัจจุบันในประเทศมีนักโทษในเรือนจำมากกว่า 380,000 คนโดย 80% ของนักโทษติดด้วยคดียาเสพติดครับซึ่งผลให้เรือนจำทั่วประเทศมีความแออัดเป็นอย่างมาก ดังนั้นกระทรวงยุติธรรมจึงนำกำไล EM หรือกำไลสัญญาณที่จะติดข้อเท้าของนักโทษเอามาใช้งานจริงโดยจะปล่อยนักโทษชั้นดีที่ได้รับโทษมาแล้วกึ่งหนึ่งหรือใกล้เคียงให้ออกจากเรือนจำได้แต่จะติดกำไลไปที่ข้อเท้าเพื่อเป็นสัญญาณติดตามว่านักโทษจะไม่หลบหนีแน่นอนว่าวิธีนี้จะช่วยลดปริมาณความแออัดของนักโทษในเรือนจำลงไปได้เยอะมาก ในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ครับในวาระวันพ่อแห่งชาติมีการพระราชทานอภัยโทษอีกครั้ง คราวนี้สรยุทธลดโทษตามสัดส่วนอีกครั้งเหลือโทษเพียง 2 ปีกับอีก 8 เดือนเท่านั้น และนายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ยืนยันนะครับว่าด้วยอายุโทษที่ลดลงทำให้คุณสรยุทธเข้าเกณฑ์การพักโทษ ในวันที่ 14 มีนาคม 2564 นี้โดยจะได้รับการปล่อยตัวให้เป็นอิสระจากเรือนจำแต่ต้องติดกำไล EM ไว้ที่ข้อเท้าและรายงานตัวกับกรมคุมความประพฤติจนกว่าโทษที่แท้จริงจะหมดลงในปี 2565 บทสรุปของคุณสรยุทธ สุทัศนะจินดา เขาติดคุกวันแรก 21 มกราคม 2563 นะครับ และตามกำหนดการจะได้รับการปล่อยตัว 14 มีนาคม 2564 รวมแล้วรับโทษอยู่ในเรือนจำ 1 ปีกับอีกเกือบ 2 เดือน ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเมื่อคุณสรยุทธออกจากเรือนจำแล้ว เส้นทางในวงการข่าวของเขาจะเดินหน้าไปในทางไหนต่อ จะกลับไปอยู่ช่อง 3 ตามเดิมหรือออกไปหาความท้าทายใหม่กับช่องอื่น ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าคุณสรยุทธจะทวงบัลลังก์นักเล่าข่าวเบอร์หนึ่งของประเทศ กลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วเลยหรือไม่ประการใดครับ และนี่คือ EXPLAINER เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องใน EP นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามการสรุปข่าวสารสาระให้เข้าใจง่ายๆ ที่เดียวจบกับ EXPLAINER ได้ในทุกช่องทางพอดแคสต์ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ